น้องจะมาที่โน้นก็จะ
จะมีโดนที่ไหนเนาะ จะเมียนเมียนได้ตามมา
ตอนนี้ครับทีมงานสันนิบาตเก็บงานอยู่ครับ
ครับผม นี่คือ มาใหญ่จุดให้เพิ่นนะ สัญญาณมันบ่โอเคนะครับ เพราะว่า เพิ่นสิเอาไว้ไลฟ์สดนะครับขายของ แตกต่างกันหลายเติบครับก็เลยมาย้ายให้เพิ่นนะครับเข้าในห้องนะครับผม ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดเลยครับผม เก็บรายละเอียด
อ๋อมันอยู่เต้พูด
คุณจ้าลังปรำปูนหนู
พูดได้พูด
ครับผม เนี่ยหมด ขาไก่มาสามตัวครับผมนี่เอาใส่ไก่มา พันสายนะครับ
บูไร
นะครับเหลือ ตรงนี้ก็สิยุ่งๆไปเดียว
ยำแล้วกดกระดิ่งเสร็จแล้วจ้า
ย่างย่างครับย่างตอนนี้ รอไปก่อนรอไปก่อน
นายมาเลือกทางเดียว เออ มาไปมันเช้าให้ลูกชายเขา
มันแต่งงานแล้วมีงานมีการทำหรอ
ยังเรียนกับท่านจบสับยังติดอยู่วิชาหนึ่ง
บ้านไว้เฉยๆเดี๋ยวหา
ที่มันเรียกว่าเส้นเส้นต่างค่ะ ข้าวโอ้ยมาทางเรียนทางตั้งทางเจ้า
นี่เป็นเก็บงานนะครับผม
เออต้องจ้อย
ย่าทางเคยทางเจ้าไหน มันเรียกว่าเส้นได้แต่ตัวตัวละทุกท่านทาง
จำไว้แล้วก็เลิกกันยังไม่แต่งมันเลิกไปแล้ว เห็นบ้านแถวนี้เลย มันเลิกการเดินจอดเปิดการ บ้านบ้าน
เสือจับของ ทางลงมา
นี่
ใครจับของ
ประมาณนี้ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ
เราคือได้ได้ไลฟ์ที่ได้
เรียบร้อยแล้วครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับ
ทดสอบกระดิ่ง
นี่คือ
เสร็จแล้วนะ
เสร็จครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้แป๊บนึง
ไปหาได้เก็บไปของออก